โอ้บรรยากาศเช้าๆครับ สวนพระรามสามหรือว่าสวน สะพานพระรามเก้านะครับ บรรยากาศเช้าๆโอ้อากาศดีครับอาจารย์นะ พี่เทน นี่ก็เป็นอาจารย์เทนทำฉีดนะครับ
โอ้
เมื่อคืนก็ไม่น่าจะได้ไปลาดตระเวนแถวตำนานนะครับใช่ไหมอาจารย์
นอนนอน
เป็นอาจารย์อนุรักษ์นะครับ
ยังบ่ทันถึงเวลา
ก็ถึงเวลาช่วงนี้เมื่อยอยู่
<laughs> ฮะ
รออาทิตย์หน้าก็
รอจังหวะกัน
พักฟื้นกันไหมอาจารย์
ฟื้น
พักฟื้นก่อนก็เป็นเพชรฤทธิ์มาแต่เช้าเพชรฤทธิ์มาคนแรกบ่เนี่ย
มันเรียก
มาคนแรกเลยนะครับเพชรฤทธิ์โอ้ขยันมากนะเพชรฤทธิ์
มันว่ามาแลนมา
โอ้ หลองมาเนาะอาจารย์หลองนี่นะ ปังตอก็มาแล้วนะทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับประมาณหกโมงนะครับมาถึงที่สวนนี่
สี่ครับดีครับผมดีครับดีครับ
แล้วฟ้าเป็นหนึ่งกลางคืนไปหาต่ำทางไหนมาเนาะฟ้าเป็นหนึ่งเนาะ กลางคืนไปหาออกล่าทางไหนมาเนี่ยดาเบส
บอกไปอีกแล้วเจ้า ตีใหญ่
<laughs> เฮ้ยบรรยากาศยามเช้านะครับที่สวนพระรามสาม
ดีครับดีครับดีครับ นวดหลังให้แน่นี่
นี่ก็เป็นโรโบคอปนะครับโรโบคอปก็
นวดหลังให้แน่นี่เออนวดนวดหลัง
ฮะ
อะไรลูกว่าไหน
ไป
เจเจพี่
โอ้โหขี้ข้านไม่ไม่หรอก
เอ้ยยามเช้าใครใครพี่
ตาย บักเหย้านะ
อ้าว
สมกสมเม็ด
ร่างกายมือเดียว
เออขี้ข้าน
บรรยากาศยามเช้านะครับ
พากันสอบมวยสำเนียงเอ้ย
เสือคิมก็มาแล้วนะครับเสือคิมก็ ทยอยกันมาเรื่อยนะครับช่วงเช้า
อดใจไม่ไหวใส่ไปสองตัว
เสือคิมยามีนนะ แข่งนี้ก็จะมี ฟ้าเป็นหนึ่ง ยอดไอคิวนะครับแล้วก็ ปาฏิหาริย์โรโบคอปนะ ครับมาครับยี่สิบที่ยี่สิบที่ยี่สิบที่เรียบร้อย <laughs> พี่หม่อมลงไปยี่สิบที่โอ้โห สปีดนะครับสปีดนะครับก็เฉือนไปชิงดำ ชิงดำกันรอบสุดท้ายนะครับนี่แพ้ก็ลงไปยี่สิบทีนะครับ วิดพื้นนะครับพันโทแพ้นะครับแพ้พันเอกนะครับ <laughs> เป็นไงช่วงนี้ร่างกาย
น้อยครับ
เมื่อยบอเป็นไงเป็นไงเป็นไงวันนี้วิ่งกี่รอบทั้งหมด บอกแฟนคลับ เอฟ ซี หน่อย
สิบรอบ
สิบรอบ speed อีกห้าชุดนะ ก็มาฝากรายการวันที่สิบเจ็ดหน่อย
ก็ฝากเป็นช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ เกมนี้เต็มที่แน่นอนครับ
เจอใครต่อยใคร
แซมเพชรครับแกมือ
แสนเพชรสอราชภูมิแก้มือ ชิงแชมป์มวยสยามภาคกลาง นะ อ่ะพันโท พันโทรายการวันไหนฝากแฟนคลับ เอฟ ซีหน่อย
ยี่สิบเก้าครับ
ยี่สิบเก้า ที่ไหนครับ
ที่สยามมวยสยามอ้อมน้อยครับ
เวทีมวยสยามอ้อมน้อยกับใครชกกับใครบอกเลยพูดเลยสแกนเงินเสียจันตายแตกหักไฟนี้
แย่เงินครับ
ถ่ายทอดช่องสามเนาะ ฝากแฟนคลับ เอฟ ซี หน่อยกำลังใจ
ฝากใจด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
ครับผม